เลย
ลืมละ
วัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า มือซื้อแล้วลูก อย่าดิ้นเด้อขีดเข่าผิวหนังนะครับ มองได้ก็ได้ ส่วนมากก็จะเป็น แถวๆก้นนี่แหละ ไม่ลูกกินไว้ อู้เก่ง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 ไป บุบี้สกินกับแมวสแต็กแต่ หัวอาหารย่างดีเด้อ มีแมวต้องมีโอ เจ้าของกินมากๆ เราเจอกันอีกแล้วนะจัมเบอร์
เจ็บนะว่าง
วันนี้ มึงโดนกูแน่
ว่าง อุ้ยห้องไปห้อง
โอ้ ก็ห้องมันอยู่สี่ชั่วโมงแล้วบอกนี่ ห้องมันด่ากูเนี่ย แม่งเลย เฮ็ดแฮงกระดอกกระแดกอยู่วะ บ่ได้เฮ็ดแฮง วัคซีนครับบ่ได้อยู่ซื้อกับเฮ็ดนะครับ ไปผ่านการอบรมมาแล้ว ตัวนั้นหนักๆเลยนี่ ปึ๊บ อู้ ปึ๊บ มาลงมาลงมาลง เก่ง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 มาละเก่ง มาละเก่ง
หนู
ไป
เป็นอะไร
นี่ก่อน
ซื้อ บ่เปียงบ่เปียงบ่เปียงอยู่ซื้อ
ตัวนี้ห้องเว้ย
ปึ๊บ มันเหลือมันห่วงหนองมันนะ อ่ะ เอาเรา ไป
ตัวนี้มีเสื้อ
เปล่าพูดไปเปล่า
เจมินนี่ เมื่อกี้ร้องใช่ไหม
โอ้ยเจ็บ
วันนี้จัดให้
เจ็บแล้วเจ็บอีกนะมึงอ่ะ
กระตุ้นกระตุ้นกระตุ้น
เอาตี
นะ
คือหมอตีก้นก่อนนี่นะ ก่อนที่สิยาแปะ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 
เพราะอันใด
เจ็บ
ว่าเพราะใด
เออ แผลแผล
ไปไป ไปแล้ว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 ไป เก่งมาก